พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 23 มีนาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณอายับซิมันจุนตักชวาตะวันตกอินโดนีเซียในหัวข้อเรื่อง เรียกให้เขียน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 9 ถึง 20 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 10 ถึง 11 พระวิญญาณได้ทรงดลใจข้าพเจ้าในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า และข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงดังมาจากเบื้องหลังข้าพเจ้าดุจเสียงแตรตรัสว่า สิ่งซึ่งท่านได้เห็นจงเขียนไว้ในหนังสือม้วน คุณอายับซิมันจุนตักเป็นพยานว่า
บ่ายวันหนึ่ง ผมรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานสอนโรงเรียนประถมออนไลน์ จากที่บ้าน ในช่วงเวลาที่มีการระบาดของโรค ในทันใดนั้น ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ก็ดังก้องอยู่ในความคิดของผม เขียนอะไรก็ได้ที่เห็น ผมไม่คิดว่าตัวเองเป็นนักเขียน ดังนั้นผมจึงรู้สึกประหลาดใจกับความคิดนี้เป็นพิเศษ ผมไตร่ตรองความหมายของพระคัมภีร์ข้อนี้อยู่เสมอ และในใจลึกๆ ผมรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังเรียกให้ผมทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ขณะที่ผมอธิษฐาน และขอการนำทางจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมรู้สึกได้ถึงความเชื่อ ผมแบ่งปันประสบการณ์ของผมให้กับภรรยา และเธอสนับสนุนให้ผมฟังการทรงเรียกของพระเจ้า ดังนั้นผมจึงเริ่มต้นด้วยการเขียนประสบการณ์การติดตามพระเยซูคริสต์ ในประเทศที่ชาวคริสต์เป็นชนกลุ่มน้อย และแบ่งปันงานเขียนของผมบนบล็อกและสิ่งพิมพ์อื่นๆ ผมรู้สึกประหลาดใจที่มีผู้คนเริ่มอ่านงานเขียนของผม และบอกว่าพวกเขาได้รับพระพร จากงานเขียนนั้น จากประสบการณ์นี้ ผมได้เรียนรู้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถทำงานได้ในทุกสถานการณ์ พระเจ้าจะหาหนทางเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ของพระคริสต์เสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงเรียกให้ข้าพเจ้าทำพันธกิจใหม่ และในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน นักเขียน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลาย และนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เดินในทางที่ควรไป โปรดเปิดหูของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ